โอ้โห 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 ช้อนเกือบไม่ได้ทุกคน โอ้ย ตัวนี้ใหญ่สุดเนี่ยตกมาได้เลยอะทุกคน โอ้โหขึ้นหลังเรือแล้ว ช้อนกันไม่ได้อะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ช้อนเกือบไม่ได้ทุกคน โอ้โหตัวใหญ่สุดแล้วตกมาได้เลยนี่ นี่ ห้าโลโอ้โห คาเมลอน คาเมลอน คาเมลอนใหญ่มากทุกคนตัวนี้ แปดสิบห้าเลยนะช่อนงูเห่าลุ่มน้ำโขง ตัวนี้มีห้าโลอ่ะห้าเซน
แปดสิบห้าเซน
แปดสิบห้าเซนนี่ดูอ่ะดูดูหางแผ่นหางสุดสวย ช่อนงูเห่าสปปลาว คาเมลอนมันจะมี air pocket เยอะเห็นไหมติดเงี้ยงเดียวรอดมาได้นะครับ สายแบ็กกิช พี สอง นะครับนี่เป็น บี สิบ ยี่สิบ นะ